งานแต่งของเจี๊ยบชมพูนุชกับปูไข่พงศ์สิรีเป็นงานที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น และความโรแมนติกท่ามกลางบรรยากาศริมทะเลที่เรียบง่าย แต่หรูหราพิธีวิวาห์ของทั้งคู่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยมีเพื่อนสนิทที่คบหากันมายาวนานมาร่วมงานกันอย่างพร้อมหน้าไม่ว่าจะเป็นนุ่นวรนุช เจี๊ยบโสภิตนภา จอยชลธิชา รวมถึงเพื่อนๆนอกวงการอีกหลายคน ทั้งคู่คบหากันมายาวนานกว่า 11 ปีก่อนที่ปูไข่จะทำเซอร์ไพรส์ขอเจี๊ยบแต่งงานไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อน และงานแต่งงานที่จัดขึ้น ก็เป็นการเติมเต็มความรักที่มั่นคงของพวกเขา ซึ่งไม่เพียงแต่ตัวคู่บ่าวสาวเองที่รู้สึกประทับใจ แต่ยังสร้างความรู้สึกดีให้กับทุกคนที่ได้มาเป็นสักขีพยานในงานนี้ บรรยากาศภายในงานเน้นการเฉลิมฉลองที่เรียบง่าย แต่เปี่ยมไปด้วยความหมายสะท้อนถึงความรัก และความผูกพันที่ยาวนานของคู่บ่าวสาวงานนี้ มีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเพื่อนๆที่มาร่วมกันแสดงความยินดี หนึ่งในช่วงเวลาที่โดดเด่นและน่าประทับใจที่สุดคือโมเมนต์ที่นุ่นวรนุชเพื่อนรักของเจี๊ยบได้กล่าวอวยพรให้กับเจ้าสาว ซึ่งเป็นซีนที่ซึ้งใจจนทำให้ทั้งเจ้าสาวและนุ่นถึงกับหลั่งน้ำตาความซาบซึ้งใจ และความรักในคำอวยพรนี้ทำให้งานแต่งงานครั้งนี้มีความพิเศษ และน่าจดจำมากยิ่งขึ้น งานวิวาห์ริมทะเลในครั้งนี้ เป็นการแสดงถึงความเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหมายของความรัก และมิตรภาพที่ยั่งยืนของทั้งคู่นอกจากจะเป็นการเริ่มต้นชีวิตคู่ที่งดงามแล้ว ยังเป็นการสร้างความประทับใจให้กับทุกคนที่ได้ร่วมเป็นสักขีพยานในงานนี้อีกด้วย